เปิดตัวแฟนตัวจริงของพระเอกดังช่องสามแต่ละคนสวยมาก จะมีใครกันบ้างที่สามารถครองใจของพระเอกหนุ่ม เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังดรีมอภิชยา หวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มมีนพีรวิทย์ที่ได้เปิดตัวคบหากันมาได้สักพักแล้ว แม้จะโดนกระแสดราม่าต่างๆมากมาย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆเลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยโบเมลดา หวานใจของพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดช คลั่งรักไม่ไหวสำหรับคู่นี้ ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกัน ก็สาดความหวานใส่กัน แบบชนิดที่ว่าน้ำตาลยังต้องเรียกพี่กันเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมาที่นักแสดงสาวคนสวยกระปุกพัชรา หวานใจของพระเอกหนุ่มกระทิงคุณณรงค์ คู่รักต่างช่องที่คบหากันมานานกว่า หก ปีแล้ว และความรักของทั้งคู่ก็ดูราบรื่นมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่านานๆครั้งจะมีโมเมนต์หวานๆให้เราได้เห็นกันใน ไอ จี มาที่นักแสดงสาวคนสวย ไมค์ทาริกา หวานใจของพระเอกหนุ่มเพชรธกฤษ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมานานพอสมควร ล่าสุดและออกมาแง้มข่าวดีว่าอีกสามปีข้างหน้าเตรียมแต่งแฟนสาวอย่างแน่นอน ถัดมาที่สาวสวยนอกวงการนามว่าน้องโฟม หวานใจตัวจริงของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ คู่รักที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่บอกเลยว่าเป็นคู่ที่หวานไม่น้อยเลยเช่นกัน ถัดมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวแกรนกรภัสสร หวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มกล้ามโตอ้วนเด่นคุณ เป็นคู่รักที่คบกันมาถึงสี่ปี บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่หวานเหมือนกับคู่อื่น แต่ใส่ใจแฟนอย่างสม่ำเสมอ น่ารักสุดๆไปเลยแหละครับ มาที่ด้านของนักร้องสาวเฟย์พรปวี หวานใจคนสวยของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ที่เพิ่งจะเปิดตัวหวานไปหมาดๆ เรียกได้ว่าเปิดตัวปุ๊บก็หวานใส่กันแบบไม่ได้พักกันเลย กลายเป็นคู่รักที่คลั่งรักสุดๆไปแล้วในตอนนี้ ไปต่อกันที่นางเอกสาวลูกครึ่งคนสวย คิมมี่คิมเบอร์รี่ หวานใจของพระเอกหนุ่มหมากปริญ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่คบหากันมานานถึงแปดปีแล้ว ล่าสุดทางหนุ่มหมากก็ได้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวคิมแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เองล่ะครับ ต่อด้วยนางเอกสาวลูกครึ่ง ญาญ่าอุรัสยา หวานใจคนสวยของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ คู่รักที่คบหาดูใจกันมานานเกือบสิบปี เป็นคู่ที่หลายคนแอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้แฟนๆนั้นได้ชื่นใจกันสักที ปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงสาวจันจิจันจิลา หวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มสุดฮอต มาริโอเมาเลอร์ เป็นคู่รักที่คบหากันมานานถึง แปด ปี แต่ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันสักเท่าไหร่นัก ล่าสุดหนุ่มโอได้อวดโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กับสาวจันจิ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นอมยิ้มไปตามๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ